ตำนานวัดพระธาตุลำปางหลวง พุทธสถานแห่งกาเผือกและหนานอิน วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นหนึ่งในวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง และเป็นที่เคารพสักการะมาอย่างยาวนาน ตำนานของวัดแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ ตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งพุทธกาลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จจาริกโปรดสัตว์มายังดินแดนนี้ ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นป่าเขา มีเมืองเล็กๆ ชื่อว่าลำพกปะนคร ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าลำปาง เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงบริเวณที่ตั้งของวัดพระธาตุลำปางหลวงในปัจจุบัน พระองค์ได้ทรงประทับรอยพระพุทธบาทไว้เบื้องบนดอยม่อนน้อย และได้ทรงทำนายว่า สถานที่แห่งนี้ต่อไปภายหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ และจะรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้ว ประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 พระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีแห่งอาณาจักรหริภุญชัย ได้เสด็จมายังเมืองลำพักกปะนครแห่งนี้ พระนางทรงทราบถึงพุทธธรรมนายเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จึงได้โปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้น ณ บริเวณที่เคยเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระเกศาธาตุ หรือบางตำนานว่าพระอังคารธาตุ มาบรรจุไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นพระธาตุคู่เมืองของลำปาง และเรื่องราวที่โด่งดังและเป็นเอกลักษณ์ของวัดพระธาตุลำปางหลวง คือตำนานของกาเผือก มีตำนานเล่าในสมัยโบราณว่า เมื่อพระธาตุได้ถูกบรรจุไว้ในเจดีย์แล้ว ได้มีกาเผือกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นกาที่ผิดปกติจากกาตัวอื่นๆ ด้วยขนสีขาวทั้งตัว และมีพฤติกรรมประหลาด มันได้บินมาจิกขโมยเอาพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ในเจดีย์ไป ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกใจและพยายามขับไล่ แต่กาเผือกก็บินหนีไปอย่างรวดเร็ว ในหมู่ชาวบ้านมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าหนานอิน บางตำนานเรียกนายอินตา หรือพระอินแปลง เป็นนายพรานผู้มีฝีมือในการยิงธนูอย่างแม่นยำยิ่งนัก หนานอินเห็นกาเผือกบินหนีไปพร้อมกับพระธาตุจึงเกิดความเสียดายและเคารพในพระธาตุเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงตัดสินใจยิงธนูตามกาเผือกไปทันที ด้วยความแม่นยำเหนือมนุษย์ ธนูของหนานอินได้พุ่งตรงไปถูกกาเผือก ตกลงมาในที่สุด เมื่อกาเผือกตกลงมา ชาวบ้านก็รีบเข้าไปตรวจสอบ และพบว่าพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกขโมยไปนั้น ยังคงอยู่ครบถ้วน ชาวบ้านต่างยกย่องความกล้าหาญและความแม่นยำของหนานอินเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์นี้ และเพื่อเป็นการบูชาพระธาตุที่ถูกนำกลับมาได้ ชาวบ้านจึงได้สร้างมณฑปเล็กๆ หรือซุ้มประตูขึ้น ณ จุดที่กาเผือกตกลงมาเสียชีวิต มณฑปแห่งนี้ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ภายในบริเวณวัดพระธาตุลำปางหลวงในปัจจุบัน สำหรับชื่อลำปางหลวงที่แปลว่าลำปางใหญ่ หรือลำปางที่เป็นศูนย์กลาง ก็เชื่อว่ามาจากความสำคัญของวัดแห่งนี้ ที่เป็นศูนย์กลางทางศาสนา และจิตใจของเมืองลำปางมาตั้งแต่โบราณกาล